สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พาพี่น้องมากินไก่ผัดสะตอราดข้าวสวยร้อนๆครับพี่น้องนี่ครับ กินกับแตงกวาครับพี่น้องนี่ครับเนาะ
ใช่ค่ะ กินกับแตงกวากรอบๆนะคะ
ใช่ครับ ก่อนกินแรงผักกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้เลยนะครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ มาพี่น้องกินกันเลยครับ หิวข้าว
มาแล้วเราหิวข้าวมากเลย
หิวข้าวมากครับพี่น้อง
ตักเลย
มาครับ ทานด้วยกันครับพี่น้อง
กุ้งก็มีอยู่นะคะพี่น้อง เพราะว่าเคยกินแล้วเนาะ กุ้ง
ใช่ครับ
หมูสับแบบนี้ อันนี้เปลี่ยนนะคะพี่น้อง เป็นไก่ ไก่ผัดสะตอราดข้าว
ไก่ผัดสะตอราดข้าวสวยร้อนๆครับพี่น้อง
อืม
อืม อร่อยครับพี่น้อง โควิดรอบนี้น่ากลัวครับพี่น้อง ดูแลสุขภาพกันดีๆเนาะ ฉีดยาแล้วก็กลัว เราไม่ได้ไปไหนก็กลัวเหมือนกันครับพี่น้องเนาะ
เห็นไหม
ยังไม่
ตักเยอะๆเลย
มาเป็นยังกินข้าวแล้วเหมือนค่ะ ต้องไม่ข้าวหนาเนาะ
มีไก่โคแล้วก็คามีด
กิน กินไก่โคลา เม็ดพะฮาเนี่ยค่ะเนาะ <laughs> แล้วก็มันใจเม็ดพะฮาครับ ก็เป็นน้องที่ว่า มันเม็ดพะฮาจังเลยอย่ามันมือข้าวแอนนะ แต่ว่าอายเหมือนพะฮาอยู่เนาะ ตื่นมาตอนเช้าก็กินน้ำร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยนะพี่น้อง
ป้องกันไว้ก่อนเนาะ
ใช่ครับ
ไก่ผัดสะตอก็ทำเหมือนกุ้งผัดสะตอนะคะพี่น้อง มันต่างกันแค่กุ้งกับ ไข่แค่นั้นนะคะ
ตากเลย
อ๋อหิวข้าวมากจากเยอะ
มันจะมืดแล้วเนี่ย
รีบนะ
อืม หลังอยากมานั่งตากลมเย็นๆกินข้าวครับพี่น้อง แต่มันก็จะมืดแล้วเนาะ เมื่อก่อนกินไม่เป็นครับพี่น้องสตอ แต่ว่าเวลามา ตั้งแต่มาทำยูทูบเนาะ เริ่มกินเป็นครับพี่น้อง <laughs>
ถ้ามืดยุงจะเยอะเนาะ
ใช่ครับ ยุงนี่ไม่มีหน้าหนาวหน้าร้อนครับพี่น้อง <laughs> มาได้ตลอดเนาะ
ผัดผัดกินแบบร้อนๆเนาะอร่อย
ทำให้เย็นมันก็ไม่อร่อยเนาะ
อืม
ทำให้เย็น เริ่มมืดแล้วครับพี่น้อง
เราเปิดไฟ ยังไม่เปิด
ไฟนี้มันเป็นอัตโนมัตินะ ตอนเช้าก็ หกโมง ปิด
มาปิดเอง
อืม บางทีเรามาตกใจเลยนะ เรากำลัง กำลังมาเอาอันนี้อยู่ มันดับไปแล้วมืดเลย โอ้ยลูกกินนะ มืดแล้วครับพี่น้องเนาะ แล้วสองคนค่อยกินต่อครับพี่น้อง
อร่อยมากนะคะพี่น้อง
ใช่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ